สลักรักในแสงจันทร์ตอนที่ สิบเอ็ด ศศินและเจ้าแสนแก้ววางแผนครั้งใหญ่เพื่อยุติทุกความขัดแย้งทั้งเรื่องทรัพย์สินและความรัก ด้วยการให้แสนแก้วจดทะเบียนสมรสกับราชาวดี หญิงผู้เข้าใจหัวใจของทั้งคู่เป็นอย่างดี เพื่อที่ศศินกับแสนแก้วจะได้รักกันอย่างอิสระ และปิ่นอนงค์จะได้ไม่ต้องเจ็บปวดอีกต่อไป แต่ในคืนวันแต่งงาน แผนการหลบหนีของทั้งคู่กลับต้องเผชิญกับเหตุไม่คาดคิด อินทร์โปรยภาพแฉความสัมพันธ์ของศศินและแสนแก้วต่อหน้าผู้คนในงาน ทว่าทันใดนั้นไฟในงานก็ดับลง ความโกลาหลปกคลุมทั่วทั้งงาน และนั่นกลายเป็นโอกาสให้ทั้งคู่พยายามหลบหนีออกจากที่นั่น ทว่าความหวังเกือบสำเร็จก็ต้องพังทลายเมื่อรถของศศินและแสนแก้วเกิดอุบัติเหตุกลางทาง ปิ่นอนงค์หัวใจแตกสลายกับภาพที่เห็น คนที่เธอรักที่สุดกลับจูงมือกันหนีต่อหน้าต่อตา ขณะที่เจ้าก่ำฟ้าสั่งจับตัวทั้งคู่กลับมาและลงโทษอย่างไร้ความปราณี แม้บาดแผลทางกายและใจจะสาหัสเพียงใด แต่ความรักของศศินและแสนแก้วกลับยิ่งมั่นคงกว่าเดิม เรื่องราวทั้งหมดกำลังเดินเข้าสู่บทสรุปที่ไม่มีใครคาดคิด